สดๆร้อนๆเลยนะคะ สภาพมือ2ป้ายแดงเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็น แม็กใหม่ ยาง ใหม่ แล้วก็ฝาครอบเป็นของแมมโบ้นะคะ ลูกค้าจ๋าเดินหน้าถอยหลังระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะเดี๋ยวจะปรับให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปกตินะคะ ลูกค้าจ๋า
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแจ็คอีกแล้วนะคะ มาเปิดตัว รถอีกแล้วนะคะ รถเพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลยนะคะ สภาพมือ2ป้ายแดงเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะเซลแจ็คจะพาลูกค้าไปนำเสนอรถยี่ห้อ Honda Civic FB ค่ะลูกค้าจ๋า FB นะคะ ไปดูรถกันเลยจ้า
Okay.
ค่ะมาดูภายนอกรอบคันกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็น แม็กใหม่ ยาง ใหม่ แล้วก็ฝาครอบเป็นของแมมโบ้นะคะ ลูกค้าจ๋าจัดทรงมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
Okay.
นี่คือรอบคันนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นยี่ห้อรถ Honda Civic FB รอบคันสภาพเป็นแบบนี้จ้า ตาไฟโฉมใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นตาไฟโฉมใหม่นะ เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ ลูกค้าจ๋าเครื่อง 1.8 จ้า
Okay.
มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นไงกันบ้างคะลูกค้าจ๋าไปชมรอบคันกันแล้วเนาะรอบคันเป็นยังไงบ้างมาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าจ๋าไปดูกันเลยค่ะ ก็คือเราจะพาลูกค้าไปดูไฟระบบโปรเจคเตอร์นะคะ ว่าสว่างขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
Okay.
กันบ้างคะลูกค้าจ๋าไปดูไฟกันมาแล้วเนาะว่าสว่างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูพวกฟังก์ชันต่างๆของภายในรถกันบ้างดีกว่านะคะ ลูกค้าจ๋ามาดูกันเลยค่ะ
Okay.
นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเป็นเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถนำรถเช็คเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วยังไม่พอนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ แบบนี้เลยปรับขึ้นลงลดระดับเสียงได้ปกตินะคะ แล้วยังไม่พอค่ะลูกค้าจ๋า
Okay.
มี cruise control ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าปรับขึ้นปรับลงได้ปกติ แล้วยังไม่พอค่ะลูกค้าจ๋ามีปรับ ระดับทิศทาง ของเบาะ8ทิศทางได้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่คือสภาพภายในน้องเป็นแบบนี้นะคะ
Okay.
เดี๋ยวพาไปดู ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะลูกค้าจ๋านี่คือ ระบบ เดินหน้าถอยหลังระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะเดี๋ยวจะปรับให้ดูเลยนะคะ
Okay.
ลูกค้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปกตินะคะ ลูกค้าจ๋า นี่คือเลื่อนหน้านะคะ ลูกค้านี่คือเลื่อนหลังค่ะ เป็นรถปี 2012 นะคะ สภาพสวยเหมือนปี 2018 เลย ค้าจ๋าเป็นไงกันบ้างคะไปชมภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่าสภาพภายในเป็นแบบไหนสวยกิ๊กแน่นอนค่ะมาชมกันต่อค่ะลูกค้าจ๋ามาชมสภาพเครื่องมั่งดีกว่าเนาะตัวนี้นะคะเป็นสภาพเครื่องของ Honda Civic ปี 2012 นะคะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะแรงม้าน้องจะอยู่ที่
Okay.
141 แรงม้านะคะเป็นเครื่อง 1.8 นะคะ เกียร์ 5 สปีดนะคะขับขี่นุ่มนวลตอบสนองทันใจแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าเป็นไงกันบ้างคะมาดูสภาพเครื่องกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้ววันนี้นะคะมาดูโปรโมชั่นเด็ดๆทางร้านเราบ้างดีกว่านะคะลูกค้าจ๋าว่าออกรถ
Okay.
ยังไงบ้างนะคะของเรานะคะมีอยู่2สาขานะคะลูกค้าจ๋าสาขาแรกอยู่ที่สาขาพนัสนิคมนะคะสาขาที่2อยู่ที่สาขาพานทองนะคะลูกค้าจ๋าสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะคะของเรามีรถให้เลือกมากกว่า200กว่าคันนะคะลูกค้าจ๋าแล้วจะบอกว่าโปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะคะก็คือใช้เงินออกรถแค่6
Okay.
บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะลูกค้าจ๋าฟรีค่าจัดค่าโอนค่าต่อพรบนะคะลูกค้าจ๋า6 เดือนถึง1 ปีเต็มเลยแล้วยังไม่พอค่ะลูกค้าจ๋าเรายังมีดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน1 ปีด้วยนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะปีใหม่แล้วต้องหารถใช้ได้แล้วนะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะคะบอกเลยว่าที่เต็นท์รถ Ae Autocar เท่านั้นนะคะยังไม่พอค่ะลูกค้ายังมีโปรโมชั่นขับฟรีอีก90 วันด้วยนะคะบอกเลยค่ะรับกันเป็นแบบจุกๆเลยนะคะแล้วยังไม่พอนะยังมีอีกค่ะลูกค้าจ๋า ช่วงปีใหม่นี้นะคะเราจะมีลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะมาร่วมสนุกนะคะลูกค้าจ๋ามีของรางวัลมากกว่า70รายการเลยนะคะมาร่วมสนุกกันลุ้นรับทองกันนะคะของฝันของกำนันมากมายนะคะว่าเฮียเอจัดให้แน่นอนจ้าวันนี้นะคะเซลแจ็คนะคะขอตัวลาลูกค้าไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังนะคะเซลแจ็คจะพามาดูรถอีกคันหนึ่งที่แบบสวยและดูดีมากนะคะลูกค้าจ๋า
Okay. Okay. Okay.
รอติดตามชมใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเซลแจ็คนะคะขอตัวลาลูกค้าไปก่อนนะคะแล้วพบกันต่อไป EP ต่อไปค่ะลูกค้าจ๋าบ๊ายบายค่ะ